ค่ะ ขออนุญาตมองกล้องนิดนึงนะคะ
ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ เหลืออีกหนึ่งรางวัลใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับรางวัล iPhone 5S เครื่องสุดท้ายในวันนี้ใครจะได้ไป
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้มีเวลาค่ะสวดมนต์ท่องชินบัญชรสวดไปหลายๆจบนะคะจะได้ iPhone 5S กันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะติดต่อกับทีมงานรับรางวัลคุณพี่สั่นเลยนะคะสั่นมาก
ยินดีด้วยคุณภัสโชคดีมากๆนะคะ
สั่นมากนะคะ หนึ่งรางวัลสุดอ้าวเขานี่ถอดแว่นแล้วเหรอคะ
ว่าแล้ว
เผื่อจะได้จับเป็นแฟนคลับของตัวเองอะไรอย่างนี้
เผื่อว่าจะมีชื่อผมเองบ้างอะไร
อ๋อ อย่างนี้นี่
<laughs> ไม่ใช่หรอกคือจริงๆเราต้องบอกว่าเราก็รู้สึกว่ายินดีด้วยนะครับกับหลายๆคนที่เหมือนกับมาร่วมงานบางทีบางคนก็แบบ
ค่ะ
ค่ะ
มาช้อปปิ้งมาซื้อของหรือมาแบบมาเดินชมแล้วก็ได้ของรางวัลกลับไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสคราวหน้านะถ้ามีอีกอย่างนี้เนี่ยก็ต้องอย่าลืมมากันนะครับผม
ใช่ค่ะอย่างวัน
ค่ะ มาถึงรางวัลสุดท้าย
พรุ่งนี้ก็ยังทันนะเรามีอีก 10 เครื่องแจกนะคะตลอดทั้งวันเลยนะ
ใช่ค่ะ โอ้โห หันหลังด้วยท่ายากด้วยนะคะ
โอ้ ถ้าจับนี่ล้ำสุดๆนะคะ
จริงๆนะคะ คนได้เครื่องนี้ไปนะคะรับรองได้เลยว่าสุดยอด
น่าจะเป็นผู้ชายครับ
น่าเป็นผู้ชายด้วยใช่ไหมคะดูจากชื่อแล้ว
ถ้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปอย่างไปนะครับถ้าไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
สับสนในชีวิตตัวเองนะครับน่าจะเป็นผู้ชายครับเชิญครับ
ค่ะ นั่นคือ คุณเอกชัยตั้งมนัสค่ะ
อยู่ไหมคะ
คุณเอกชัยตั้งมนัสค่ะคุณเอกชัยตั้งมนัสนับหนึ่งค่ะ คุณเอกชัยตั้งมนัสนับสอง และคุณเอกชัยตั้งมนัสนับสามนะคะเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานโทรติดต่อกลับไปด้วยนะคะเรานับ
ติดต่อกลับไปค่ะ
ข้างหน้าบอกว่า
อ้าวดังเลย
ทำไมไม่ทำใหม่
เราไม่จับไมค์
คือลุ้นอยู่ไม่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 อยู่จะได้จับใหม่จะได้จับใหม่ปรากฏว่าติดต่อกลับไป
ค่ะ ติดต่อกลับค่ะนะคะ
ใช่แล้วค่ะติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะแสดงความยินดีด้วยเนาะ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้คุณรุจนะคะช่วยแบบว่าบอกผลงานนิดนึงสำหรับแฟนคลับนะคะที่ติดตามผลงานของคุณรุจอยู่ค่ะ
ค่ะ
ครับก็จริงๆล่าสุดที่ผ่านมาก็มี2เพลงนะที่ปล่อยออกไป
ค่ะ
นะครับก็คือกระทันหันนะครับในโปรเจกต์ Love You 2 by Combeer นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเพลงก็คือหยุดเล่นอะไรแบบนี้สักทีนะครับใน Calling Love 2นะครับซึ่งคิดว่าถ้าไม่ผิดพลาดนะครับปลายปีน่าจะ
ค่ะ
คือตอนนี้กำลังจะเริ่มทำเพลงใหม่นะครับก็คิดว่าน่าจะได้ฟังถ้าไม่ใช่ปลายปีนี้ก็จะเป็นต้นปีหน้าครับแน่นอนครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้ว สำหรับแฟนๆนะคะสามารถติดตามผลงานไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือว่า Facebook ได้อย่างไรบ้างคะฝากไว้
ก็ Instagram ก็สุภรุตนะครับ SUPARUJ ครับผมถ้าหากว่าชอบรูปถ่ายนะครับคือถ้าจะเข้าไปดูเพื่อที่จะหวังเห็นหน้าผมเนี่ยไม่ค่อยมีนะเพราะเราไม่ค่อยลงรูปหน้าตัวเอง
ค่ะ
นะแต่ว่าก็จะเป็นแบบเราช่วงนี้ผมชอบถ่ายรูปเราก็จะไลน์แบบเป็นหนังการลงรูปวิวรูปทิวทัศน์อะไรพวกนี้มากกว่า
ค่ะ ติดตามกันได้นะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณรุจเดอะสตาร์ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราให้คุณรุจไป
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
พักผ่อนก่อนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะและนี่นะคะก็คือกิจกรรมและก็สุดพิเศษค่ะสำหรับโปรโมชั่นในวันนี้ใครที่บอกว่าเดินมาในงานของไทยเบฟเอ็กซ์โป